สวัสดีครับเข้าไม้วันที่สองพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้มี มีเซียนใหญ่น้ำมาครับ คนครับกำลัง ผสมเหยื่อสูตรพิเศษ สูตรขาของแง่สันว่า เดี๋ยวเราชมผลงานครับ บรรยากาศมองเก้าแล้วพี่น้อง นี่ครับขางตอนะครับ แม่น้ำมูลครับแม่น้ำมูล
โอ้พุ่นน่ะ ขึ้นอยู่พุ่น
นี่ครับ มากับเซียนบน นะครับเดี๋ยวเราชมผลงานครับ เรื่อยครับมันนี่ เอาละครับเซียนบนจัดแล้วครับ ไอ้ตัวใหญ่ๆครับเอ้ยเอาละมาละมาละมาละนกเขานกเขา เอ้ย นกเขาเอ้ยเปียกกู เอาเอา ไอ้เอา โอ้ย ตาย มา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 
เข้าไปแล้ว
มันนกเขามันมีปีกบิน
เห็นเด้
เอา เออมันกินของเซียนบนครับโอ้ตัวงามนะครับนี่
เอีย
โอ้ตัวนี้สวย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  แจ๋ว นะครับปลาเพียมาแล้วครับพี่น้อง สวยสวย
สวยสวยสวย
หมุนเบิด
มียี่ตีแตกเลย
หมุนเบิดโทรศัพท์
ปาดโอ้โห
เออ นกเขาใหญ่มาอีกแล้วพี่น้องโอ้ประมาณโลครึ่งครับตัวนี้ โบโบโบใหญ่ดีครับ มาสวยสวยสวยครับ ครับผลงานวันที่สองครับ เบิ่งผลงานที่สองพี่น้อง ไอ้ อันนี้แหนนถงอึตึงแล้วว่าหนัก เดี๋ยวไปเบิ่งข้างบนอีกเทีนึงครับ นะครับผลงาน ใกล้เคียงหมู่บ้านครับ นี่ครับ สวยเลยครับเออมีแต่โบโบเลย มือที่สองครับมือ เดี๋ยวรอไว้ซ้ำอีกครับ <laughs> เอามาจดบางบุละ